นี่ครับ เราตัดไล่แล้ว เราก็จะไปปอก มันเราปอกหน่อไม้นี่แหละ อ่อนปะ
อ่อนอยู่
นี่นะครับ ได้อยู่ครับ นี่ครับ เราลงมา เฮ้ย ครับ ตัดเอา ตาวครับนี่ เห็นไหมครับ ตาวล้างครับ เนี่ยเมื่อกี้เราลงมาจากข้างบน ป่ามะขาม แล้วเก็บเอาเห็ดอยู่ข้างบนนั่นแหละ มาด้วย ครับ นี่ครับเห็ด เห็นไหมครับ โคน หาอยู่หากินอยู่กับสวนครับ กับไร่กับสวน ไถเห็ดมุนเบิดอีกไป นี่ครับ หวาย ตาวล้าง ไม่ใช่หวาย นี่ครับ ตาวล้าง ครับ เราจะกลับบ้านแล้ว ครับเพื่อนๆ ฝนตกครับ ฝนตกอยู่ข้างบน เราต้องรีบกลับบ้านนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวข้ามคลองไม่ได้ น้ำป่ามันจะไหลลงมา ปีนี้น้ำเยอะ ภูเขาดินสไลด์หลายที่ครับ หลายจุด เป็นแดงๆ นี่แหละครับ ฝนกำลังตกอยู่ข้างบนภูเขาครับ เดี๋ยวน้ำป่ามันก็ไหลลงมานี่แหละ มาคลองน้ำนี่แหละครับ นี่ก็มาถึงเตาถ่านแล้วครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านครับ ฝนตก นี่นะ น้ำก็จะไหลมานี่นะครับ ฝนตกข้างบนอะ น้ำมันก็จะไหลลงมา ขึ้นมานี่เลยนะครับ น้ำ นู่นนะ ฝนตกอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ไปครับ